นะครับขอบคุณนะครับ
สุดยอดสุดยอด
นะครับจากเพชรบุรีนะครับ ต่อไปนะครับ
FA
จากชัยภูมินะครับ
ชัย
ไม่ค่อย
ครับ
เรียกหน่อยนึงเด้อ
ครับผม ครับสวัสดีครับ พวกเราทีมงาน First Amp Pro Audio จากจังหวัดชัยภูมินะครับ เราเป็นผู้ผลิตตู้ลำโพง FA Power Amp FA ผลิตในประเทศไทยจังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้มาในชุด 4x4 Power Amp วันนี้นะครับ FB 10D เป็นตัว test ทดลองนะครับ แล้วก็FX 4D นะครับ ตัวขายปกตินะครับ วันนี้มีราคาพิเศษหน้างานนะครับ ตู้ลำโพงนะครับเบส T21 Turbo เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ งานนี้งานแรกนะครับสีระเบิดยังไม่ได้พ่นนะครับ รีบกลัวไม่ทันนะครับ ส่วนตู้เสียงกลางครับผม F243 Pro นะครับ ตัวนี้ mid low 2 mid high 4 แล้วก็ high 3 นะครับ น้ำเสียงเป็นยังไงลองฟังดูนะครับสติกเกอร์มีมาแจกฟรีนะครับ Power Amp ราคาพิเศษหน้างานนะครับ มีเสื้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับเอ้ย <laughs> ตัว200ครับ
น่าจะฟรีนะ
<laughs>